คุณเคยรู้สึกไหมว่า ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนแต่ชีวิตก็ยังติดอยู่ที่เดิม คนอื่นดูเหมือนจะไปได้ไกลแต่คุณรู้สึกเหมือนอยู่ที่เดิม คุณมีความฝันมากมายแต่ทำไมมันดูไกลเกินไป ข่าวดีคือคุณไม่ได้ติดอยู่ที่เดิม คุณแค่ต้องเปลี่ยนกรอบความคิดของคุณ เรื่องพลังของกรอบความคิดเชิงบวก The Power of a Positive Mindset ตอนที่หนึ่งกรอบความคิดคือหลักฐานของทุกอย่างในชีวิต คุณอาจเคยได้ยินว่า ความคิดของคุณกำหนดชีวิตของคุณ นี่ไม่ใช่คำพูดสวยหรู แต่มันเป็นหลักการที่ถูกพิสูจน์แล้ว จากนักจิตวิทยาและคนที่ประสบความสำเร็จทั่วโลก กรอบความคิด Mindset คืออะไร มันคือวิธีที่คุณมองโลกและตัวเอง มันเป็นเลนส์ที่คุณใช้มองทุกสิ่งรอบตัวคุณ และมันเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะลงมือทำหรือถอยหลัง ลองคิดดู คนที่คิดว่า ฉันทำไม่ได้ มักจะไม่พยายาม คนที่คิดว่า ฉันจะหาทางได้เสมอ มักจะพบทางออก นี่คือเหตุผลว่าทำไมกรอบความคิดของคุณถึงเป็นรากฐานของทุกสิ่งในชีวิตคุณ ประเภทของกรอบความคิด โดยพื้นฐานแล้วมีสองประเภทหลักของกรอบความคิดที่กำหนดชีวิตคุณ หนึ่ง Fixed Mindset กรอบความคิดแบบตายตัว เชื่อว่าความสามารถของตนเองถูกกำหนดตั้งแต่เกิด กลัวความล้มเหลวและมองว่ามันเป็นข้อพิสูจน์ว่าตัวเองไม่เก่งพอ หลีกเลี่ยงความท้าทายและไม่อยากออกจาก comfort zone มักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ สอง Growth Mindset กรอบความคิดแบบเติบโต เชื่อว่าทุกคนสามารถพัฒนาและเรียนรู้ได้ มองว่าความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเติบโต กล้าท้าทายตัวเองและเรียนรู้จากอุปสรรค เชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองและไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง คำถามคือ ตอนนี้คุณอยู่ในกรอบความคิดแบบไหน เปลี่ยนกรอบความคิดเปลี่ยนชีวิตคุณ ถ้าคุณต้องการเงินมากขึ้นความสำเร็จที่มากขึ้นความสุขที่มากขึ้น มันเริ่มจากความคิดของคุณ นักจิตวิทยาแคโรล ดเวกศึกษามานานกว่าสองทศวรรษและพบว่า คนที่มี Growth Mindset ประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่มี Fixed Mindset อย่างมหาศาล ตัวอย่างง่ายๆ คนที่มี Fixed Mindset ถ้าสอบตกจะบอกว่า ฉันไม่เก่งเลย คนที่มี Growth Mindset ถ้าสอบตกจะบอกว่า ฉันต้องหาวิธีเรียนให้ดีขึ้น คุณเห็นความแตกต่างไหม ดังนั้นถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณต้องเริ่มเปลี่ยนกรอบความคิดของคุณก่อน คำถามสำคัญที่ต้องถามตัวเอง ฉันมีกรอบความคิดแบบไหนในตอนนี้ ฉันเคยปล่อยให้ความคิดลบจำกัดศักยภาพของฉันหรือไม่ ถ้าฉันเริ่มคิดในเชิงบวกมากขึ้นชีวิตของฉันจะเปลี่ยนไปอย่างไร ตอนที่แล้ว เราคุยกันเรื่อง Fixed Mindset versus Growth Mindset และคุณได้เห็นแล้วว่าความคิดของคุณส่งผลต่อทุกแง่มุมของชีวิตคุณมากแค่ไหน แต่ฟังให้ดีนะ การรู้ว่าต้องเปลี่ยนไม่เพียงพอคุณต้องลงมือทำ วันนี้ฉันจะพาคุณเข้าสู่โลกของ Neuroplasticity หรือการที่สมองของคุณสามารถสร้างตัวเองใหม่ ได้ คุณพร้อมไหม เพราะถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะไม่มีวันติดอยู่ในชีวิตเดิมอีกต่อไป ตอนที่สอง วิธีตั้งโปรแกรมสมองใหม่ให้เป็นแชมป์แห่งชีวิต สมองของคุณถูกตั้งโปรแกรมให้เป็นแชมป์หรือไม่ ก่อนอื่นลองสังเกตตัวเอง คุณเคยตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกหมดพลังหรือไม่ คุณเคยมีเป้าหมายที่อยากทำแต่กลับไม่เริ่มลงมือหรือเปล่า คุณเคยรู้สึกว่าชีวิตคุณเหมือน ติดอยู่หรือไม่ ถ้าคำตอบคือ ใช่ แสดงว่าคุณต้องรีเซ็ตสมองของคุณใหม่ คุณอาจไม่รู้ตัว แต่สมองของคุณมีโปรแกรมที่ติดตั้งไว้จากอดีต และถ้ามันเป็นโปรแกรมที่ลบ มันจะคอยฉุดรั้งคุณ แต่ข่าวดีคือ คุณสามารถเปลี่ยนมันได้ Neuroplasticity คืออะไร มันคือความสามารถของสมองในการสร้างเส้นทางใหม่ ตามวิธีที่คุณคิด ถ้าคุณบอกตัวเองตลอดว่า ฉันทำไม่ได้ สมองของคุณจะสร้างทางเชื่อมให้คุณเชื่อแบบนั้น แต่ถ้าคุณเริ่มบอกตัวเองว่า ฉันหาทางได้เสมอ สมองของคุณจะสร้างเส้นทางใหม่ที่นำไปสู่ความสำเร็จ และนี่คือกุญแจสำคัญ สิ่งที่คุณโฟกัสคือสิ่งที่สมองของคุณจะสร้างมากขึ้น ถ้าคุณโฟกัสที่ ฉันไม่เก่งพอ สมองของคุณจะย้ำเรื่องนั้นให้หนักขึ้น แต่ถ้าคุณโฟกัสที่ ฉันเรียนรู้และเติบโตได้ สมองของคุณจะพาคุณไปหาวิธีทำให้สำเร็จ สาม ขั้นตอนตั้งโปรแกรมสมองใหม่ให้เป็นแชมป์ ถ้าคุณจริงจังกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันเริ่มต้นที่การเขียนโค้ดใหม่ให้กับสมองของคุณ หนึ่ง ตัดสินใจเลือกความคิดใหม่ หยุดพูดว่าฉันทำไม่ได้ และเริ่มพูดว่าฉันจะหาทาง หยุดพูดว่าฉันไม่เก่งพอและเริ่มพูดว่าฉันเรียนรู้และพัฒนาได้ การพูดถึงตัวเองสำคัญที่สุด เปลี่ยนคำว่าฉันกลัวความล้มเหลว เป็น ฉันจะเรียนรู้จากทุกความท้าทาย ชาแลงลองเขียน ความคิดเก่าของคุณที่ฉุดรั้งคุณไว้และแทนที่มันด้วย ความคิดใหม่ที่ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้า สอง ฝึกพูดคำที่สร้างพลังทุกวัน Powerful Self Talk คุณรู้ไหมว่าสมองของคุณไม่รู้ว่าอะไรจริงหรือไม่จริง มันจะเชื่อสิ่งที่คุณพูดซ้ำๆกับตัวเอง ลองพูดกับตัวเองแบบนี้ทุกวัน ฉันแข็งแกร่งฉันสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ฉันมีศักยภาพไร้ขีดจำกัด ฉันกำลังพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน Challenge ตื่นเช้ามาให้พูดคำพูดเหล่านี้ หน้ากระจกอย่างจริงจังทุกวัน เป็นเวลา สามสิบ วันแล้วดูว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปแค่ไหน สาม ฝึก Rewire Your Brain ผ่านการลงมือทำ ไม่มีอะไรเปลี่ยนชีวิตคุณได้เร็วเท่ากับการลงมือทำ คุณไม่ต้องรอให้รู้สึกพร้อม คุณแค่ต้องเริ่ม ถ้าคุณกลัวที่จะพูดในที่สาธารณะให้ลองพูดหน้ากระจกวันนี้ ถ้าคุณอยากเริ่มธุรกิจแต่กลัวล้มเหลวให้ลงมือทำทีละขั้นตอน ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มั่นใจให้แสดงออกเหมือนคุณเป็นคนมั่นใจ การกระทำสร้างผลลัพธ์และผลลัพธ์เปลี่ยนความเชื่อของคุณ เปลี่ยนความคิดของคุณวันนี้เท่ากับเปลี่ยนอนาคตของคุณทันที แบบฝึกหัดสำหรับคุณ ถ้าคุณจริงจังกับการเปลี่ยนแปลงลองทำสิ่งนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง เขียน ความคิดเก่าที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลง ขั้นตอนที่สอง สร้าง ความคิดใหม่ที่ทรงพลังแทนที่มัน ขั้นตอนที่สาม พูดสิ่งเหล่านี้ทุกวันและเริ่มลงมือทำ พร้อมไหม ตอนที่สามจะพาคุณไปลึกขึ้น ตอนต่อไปเราจะไปเจาะลึกเรื่อง พลังของสิ่งแวดล้อมและคนรอบตัว เพราะความคิดของคุณไม่ได้เกิดขึ้นเองแต่ถูกหล่อหลอมจากสิ่งรอบตัวคุณ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนจะพุ่งทะยานสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่บางคนติดอยู่ที่เดิมไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม ความลับไม่ได้อยู่ที่พวกเขาฉลาดกว่าคุณหรือมีโชคมากกว่าคุณ มันอยู่ที่สภาพแวดล้อมและคนรอบตัวของพวกเขา ตอนที่สาม พลังของสิ่งแวดล้อมและคนรอบตัวปั้นกรอบความคิดแห่งชัยชนะ อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไหม ให้เริ่มจากเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของคุณก่อน ทำไมสภาพแวดล้อมถึงสำคัญกว่าที่คุณคิด สมองของคุณไม่ได้ทำงานแบบอิสระมันถูกกระตุ้นและหล่อหลอม โดยสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณทุกวัน ลองคิดดู ถ้าคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยคนที่บ่นตลอดเวลาคิดลบ และไม่เคยก้าวไปข้างหน้า คุณคิดว่าคุณจะกลายเป็นแบบไหน แต่ถ้าคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยคนที่ทะเยอทะยานคิดบวกและผลักดันกันไปข้างหน้า ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปขนาดไหน คุณเป็นผลรวมของห้าคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด ถ้าคุณอยากยกระดับชีวิต คุณต้องเลือกสิ่งที่คุณให้พลังงานกับมัน สามสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างกรอบความคิดแห่งชัยชนะ หนึ่ง ปรับสภาพแวดล้อมของคุณให้ส่งเสริมการเติบโต คุณไม่สามารถเติบโตได้ในดินที่แห้งแล้ง ถ้าคุณต้องการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณต้องอยู่ในสนามที่ใช่ สิ่งที่ต้องทำ สร้างพื้นที่ทำงานที่จุดประกายแรงบันดาลใจ แม้แค่โต๊ะทำงานของคุณก็ควรเต็มไปด้วยพลังงานบวก เลือกสถานที่ที่ช่วยให้คุณโฟกัส คาเฟ่เงียบๆห้องสมุดหรือ co-working space หลีกเลี่ยงสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานลบ และการพูดคุยที่บั่นทอนกำลังใจ คำถามสำคัญ ตอนนี้สภาพแวดล้อมของคุณส่งเสริมให้คุณเติบโตหรือฉุดรั้งคุณไว้ สอง คัดกรองคนรอบตัวเลือกให้ดี เพราะพวกเขามีผลต่อคุณมากกว่าที่คิด ถ้าคุณใช้เวลากับคนที่คิดลบคุณจะเริ่มคิดลบ ถ้าคุณใช้เวลากับคนที่บ่นคุณจะเริ่มบ่น ถ้าคุณใช้เวลากับคนที่สร้างโอกาสคุณจะเริ่มมองเห็นโอกาส ถึงเวลาตรวจสอบ ห้า คนรอบตัวของคุณแล้ว วิธีทำ เขียนชื่อ ห้า คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด ถามตัวเองว่า พวกเขาสนับสนุนฉันหรือทำให้ฉันสงสัยในตัวเอง พวกเขาผลักดันให้ฉันเติบโตหรือทำให้ฉันกลัวที่จะเปลี่ยนแปลง พวกเขาเติมพลังฉันหรือดึงพลังฉันออกไป ถ้าคนรอบตัวคุณเป็นตัวฉุดรั้ง ถึงเวลาหาสังคมใหม่ วิธีล้อมตัวเองด้วยคนที่ใช่ เข้าร่วมกลุ่มที่มีคนคิดเหมือนกัน ฟังพอดแคสต์ อ่านหนังสือจากคนที่คุณอยากเป็นเหมือน ไปงานสัมมนาพบปะคนที่มีแรงบันดาลใจสูง จงจำไว้ว่า การอยู่ใกล้คนที่ประสบความสำเร็จมันจะทำให้คุณเริ่มคิดและทำเหมือนพวกเขาโดยอัตโนมัติ สาม กรองข้อมูลที่เข้าสู่สมองของคุณ ข้อมูลที่คุณรับเข้ามาทุกวัน คือสิ่งที่หล่อหลอมความคิดของคุณ หลีกเลี่ยง ข่าวที่เต็มไปด้วยเรื่องลบ การเสพโซเชียลมีเดียที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับตัวเอง การฟังคำวิจารณ์จากคนที่ไม่เคยทำสิ่งที่คุณอยากทำ สิ่งที่ต้องทำ อ่านหนังสือที่เสริมสร้างความคิด ฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง พูดคุยกับคนที่มีความคิดเชิงบวก จำไว้ว่า ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตคุณต้องเปลี่ยนสิ่งที่คุณป้อนเข้าไปในสมองของคุณ แบบฝึกหัดเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณวันนี้ หนึ่ง วิเคราะห์สภาพแวดล้อมของคุณ มีอะไรในบ้านที่ทำงานที่ส่งเสริมพลังบวก มีอะไรที่ต้องกำจัดออกไป สอง ตรวจสอบ ห้า คนรอบตัว ใครเป็นแรงผลักดัน ใครเป็นตัวฉุดรั้ง คุณต้องใช้เวลากับใครมากขึ้น สาม ตรวจสอบสิ่งที่คุณรับเข้ามาในสมอง วันนี้คุณอ่านอะไรดูอะไรฟังอะไร มันช่วยเสริมพลังให้คุณหรือไม่ ในตอนถัดไปฉันจะสอนคุณว่า ทำไมความกลัวถึงไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นอาวุธลับของคุณ คุณจะได้เรียนรู้วิธีใช้ความกลัวให้เป็นเชื้อเพลิงสู่ความสำเร็จ คุณจะไม่ปล่อยให้ความกลัวหยุดคุณอีกต่อไป คุณจะใช้มันเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองพุ่งทะยานไปข้างหน้า ฉันกลัว คุณเคยพูดประโยคนี้กับตัวเองกี่ครั้ง ฉันกลัวว่าจะล้มเหลว ฉันกลัวว่าฉันไม่ดีพอ ฉันกลัวว่าคนอื่นจะมองฉันอย่างไร ฉันกลัวการเปลี่ยนแปลง แต่วันนี้ฉันจะทำให้คุณเข้าใจว่าความกลัวไม่ใช่ศัตรูของคุณ มันคือเชื้อเพลิงของคุณ ตอนที่สี่ เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อน ความกลัวไม่ได้มีไว้เพื่อหยุดคุณ มันมีไว้เพื่อผลักดันคุณ คุณรู้หรือไม่ว่าความกลัวและความตื่นเต้นเป็นอารมณ์เดียวกันในร่างกาย คนที่ล้มเลิกให้ความหมายกับความกลัวว่า มันเป็นสัญญาณว่าฉันไม่ควรทำ แต่คนที่ประสบความสำเร็จมองว่า มันคือสัญญาณว่าฉันกำลังเติบโต คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่กลัวแต่พวกเขาเป็นคนที่ใช้ความกลัวให้เป็นพลังขับเคลื่อน ความกลัวเท่ากับเข็มทิศของคุณ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกกลัวมันหมายความว่าคุณกำลังอยู่ใกล้กับขอบเขตใหม่ของตัวเอง คุณกลัวพูดในที่สาธารณะนั่นแปลว่าคุณกำลังเติบโต คุณกลัวเริ่มธุรกิจนั่นแปลว่าคุณกำลังออกจาก comfort zone คุณกลัวล้มเหลวนั่นแปลว่าคุณกำลังพยายามทำสิ่งที่มีความหมาย สาม วิธีเปลี่ยน ความกลัว เป็นพลัง หนึ่ง เผชิญหน้ากับมันอย่าหนี คนส่วนใหญ่พยายามหนีความกลัวแต่นั่นเป็นวิธีที่ผิด ถ้าคุณหนีจากมันมันจะครอบงำคุณ แต่ถ้าคุณเผชิญหน้ากับมันคุณจะสามารถควบคุมมันได้ เทคนิคเปลี่ยนคำถามเปลี่ยนชีวิต ทุกครั้งที่คุณรู้สึกกลัวเปลี่ยนคำถามในหัวของคุณ จาก ถ้าฉันล้มเหลวล่ะ เป็น ถ้าฉันประสบความสำเร็จล่ะ จาก ถ้าคนอื่นมองว่าฉันไม่ดีพอ เป็น ถ้าฉันเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ล่ะ ชาแลงวันนี้ลองเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณกลัวที่สุด แล้วดูว่ามันไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิด สอง ใช้ความกลัวให้เป็นตัวเร่งพลัง คุณรู้ไหมว่า นักกีฬาโอลิมปิกและนักพูดระดับโลกใช้ความกลัวให้เป็นเชื้อเพลิง พวกเขาไม่ได้พยายามกำจัดความกลัว แต่พวกเขาแปลงมันเป็นพลังงาน ทุกครั้งที่คุณรู้สึกกลัวให้พูดกับตัวเองว่า ฉันไม่กลัวฉันตื่นเต้น เทคนิค Reframe Fear ถ้าคุณกลัวสิ่งไหนให้เปลี่ยนมันเป็นโอกาส แทน ฉันกลัวพูดในที่สาธารณะ เปลี่ยนเป็นฉันมีโอกาสพัฒนาทักษะนี้ ฉันกลัวเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนเป็นฉันกำลังจะสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิม ความกลัวที่มากขึ้นเท่ากับโอกาสที่ใหญ่ขึ้น สาม ลงมือทำเลย แม้ว่าคุณจะยังกลัวอยู่ก็ตาม ความกลัวจะหายไปเมื่อคุณลงมือทำ คนส่วนใหญ่รอให้ไม่กลัวก่อน แล้วค่อยเริ่ม แต่นั่นเป็นความเข้าใจผิด คุณต้องลงมือทำก่อนแล้วความกลัวจะหายไปเอง เทคนิคกฎ ห้า วินาที ถ้าคุณรู้ว่าต้องทำอะไรให้นับถอย หลังจาก ห้าถึงสี่ถึงสามถึงสองถึงหนึ่ง แล้วลงมือทำเลย ถ้าคุณต้องการออกจาก comfort zone ให้นับ ห้า วินาทีแล้วลุย ถ้าคุณต้องการพูดกับคนใหม่ ให้นับ ห้า วินาทีแล้วทักเขา ถ้าคุณต้องการสมัครงานใหม่ ให้นับ ห้า วินาทีแล้วกดสมัคร อย่ารอให้ความกลัวหายไป ให้เอาชนะมันด้วยการลงมือทำ แบบฝึกหัดวันนี้ เอาชนะความกลัวของคุณ หนึ่ง เขียนสิ่งที่คุณกลัวมากที่สุดตอนนี้ สาม อย่าง สอง เปลี่ยนมันให้เป็นโอกาส สาม ลงมือทำสิ่งนั้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จำไว้ว่า ความกลัวเป็นเพียงภาพลวงตาถ้าคุณเผชิญหน้ากับมัน มันจะหายไป ตอนต่อไปฉันจะสอนคุณว่าทำไมความคิดดีๆไม่เพียงพอ แต่การกระทำเล็กๆน้อยๆในทุกวันต่างหากที่เปลี่ยนชีวิต คุณจะได้เรียนรู้ วิธีสร้างนิสัยที่เปลี่ยนชีวิตคุณ ทำยังไงให้ความสำเร็จเป็นเรื่องอัตโนมัติ เทคนิคที่คนที่ประสบความสำเร็จใช้ทุกวัน คุณเคยรู้สึกไหมว่า คุณอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองมากมาย แต่ชีวิตยังไม่เปลี่ยน คุณดูวิดีโอสร้างแรงบันดาลใจ แต่สุดท้ายก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม คุณมีแผนการมากมาย แต่ไม่เคยลงมือทำอย่างจริงจัง ข่าวร้ายคือ แรงบันดาลใจอย่างเดียวไม่เพียงพอ ข่าวดีคือ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ถ้าคุณเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณ ตอนที่ ห้า สร้างพฤติกรรมที่เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความคิดให้เป็นผลลัพธ์ที่แท้จริง พฤติกรรมคือสิ่งที่สร้างความสำเร็จไม่ใช่แค่ความคิด คุณสามารถคิดบวกได้ แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำผลลัพธ์จะไม่เปลี่ยนแปลง ความจริงที่โหดร้าย คุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยเป้าหมายของคุณแต่ถูกกำหนดโดยนิสัยของคุณ ลองดูตัวอย่างนี้ เป้าหมาย ฉันอยากมีสุขภาพดี แต่ยังคงกินอาหารขยะทุกวัน เป้าหมาย ฉันอยากมีธุรกิจของตัวเอง แต่ยังคงเลื่อนเวลาทำงานไปเรื่อยๆ เป้าหมาย ฉันอยากเป็นคนที่มั่นใจ แต่ยังคงหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับผู้คน เปลี่ยนจากแค่คิดเป็นการลงมือทำ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทันที สาม วิธีสร้างพฤติกรรมใหม่ที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง หนึ่ง เปลี่ยนตัวตนของคุณก่อน ไม่ใช่แค่เป้าหมาย คนส่วนใหญ่เริ่มจากผลลัพธ์ แต่คนที่ประสบความสำเร็จเริ่มจากตัวตน ตัวอย่าง ฉันอยากลดน้ำหนักเป็น ฉันเป็นคนที่ใส่ใจสุขภาพ ฉันอยากเป็นคนมั่นใจ เป็น ฉันเป็นคนที่มั่นใจ ฉันอยากมีเงินมากขึ้น เป็น ฉันเป็นคนที่จัดการเงินเก่ง ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนตัวตนของคุณก่อน ชาแลง เขียนคำว่า ฉันเป็น แล้วเติมตัวตนที่คุณอยากเป็นลงไป จากนั้นทำตัวให้สอดคล้องกับตัวตนนั้นทุกวัน สอง เปลี่ยนพฤติกรรมให้เป็นนิสัยอัตโนมัติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตคุณถูกขับเคลื่อนโดยนิสัย ไม่ใช่การตัดสินใจ ถ้าคุณต้องคิดว่าจะออกกำลังกายหรือไม่คุณอาจจะไม่ทำ แต่ถ้าคุณฝึกให้เป็นนิสัยมันจะกลายเป็นสิ่งที่คุณทำโดยอัตโนมัติ นิสัยเล็กๆจะกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณอ่านหนังสือวันละสิบนาที คุณจะอ่านได้มากกว่าสิบเล่มต่อปี ถ้าคุณออกกำลังกายวันละสิบห้านาที สุขภาพของคุณจะดีขึ้นอย่างมหาศาล ถ้าคุณเขียนไอเดียใหม่ ทุกวันไอเดียธุรกิจของคุณจะพัฒนาอย่างก้าวกระโดด วิธีสร้างนิสัยง่ายๆ ถ้าคุณอยากเริ่มออกกำลังกายแทนที่จะบังคับตัวเองทำหนึ่งชั่วโมงให้เริ่มจากสองนาทีต่อวัน ถ้าคุณอยากเริ่มอ่านหนังสือแทนที่จะตั้งเป้าอ่านห้าสิบหน้าให้เริ่มจากสองหน้าแรก ทำให้มันง่ายแล้วมันจะกลายเป็นนิสัยของคุณเอง สาม ตัดสิ่งที่ขวางทาง ทำให้มันง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทำไมเราถึงใช้เวลากับมือถือมากกว่าการทำสิ่งที่มีประโยชน์ เพราะมือถือง่ายกว่าที่จะหยิบขึ้นมา เพราะ Netflix ง่ายกว่าการออกกำลังกาย เพราะโซเชียลมีเดียง่ายกว่าการพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณอยากเปลี่ยนพฤติกรรม คุณต้องทำให้สิ่งที่ดีต่อคุณง่ายขึ้น และทำให้สิ่งที่ไม่ดีต่อคุณให้ยากขึ้น ถ้าคุณอยากลดการใช้มือถือให้ตั้งค่าโหมดห้ามรบกวน หรือเอามือถือไว้ไกลๆ ถ้าคุณอยากออกกำลังกายให้เตรียมชุดออกกำลังกายวางไว้ใกล้ตัวทุกวัน ถ้าคุณอยากอ่านหนังสือเอาหนังสือวางไว้บนโต๊ะหรือเตียงแทนที่จะซ่อนไว้ในชั้น ยิ่งสิ่งที่คุณต้องทำมันง่ายขึ้นเท่าไหร่คุณก็ยิ่งทำมันมากขึ้นเท่านั้น แบบฝึกหัดวันนี้เปลี่ยนพฤติกรรมให้เป็นนิสัย หนึ่ง เขียนสามสิ่งที่คุณอยากเปลี่ยนแปลงในชีวิต สอง เขียนตัวตนใหม่ของคุณว่าฉันเป็นใคร สาม หาวิธีทำให้พฤติกรรมใหม่ของคุณง่ายที่สุด อย่าคิดเยอะลงมือทำเลย เพราะพฤติกรรมที่คุณเลือกทำวันนี้คือสิ่งที่จะกำหนดอนาคตของคุณ สรุป ห้า ตอนที่เปลี่ยนกรอบความคิดของคุณ ตอนที่หนึ่ง กรอบความคิดคือหลักฐานของทุกอย่าง ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีคิดคุณเปลี่ยนชีวิตได้ ตอนที่สอง ตั้งโปรแกรมสมองใหม่ให้เป็นแชมป์ เปลี่ยนคำพูดและความเชื่อที่คุณมีต่อตัวเอง ตอนที่สาม พลังของสิ่งแวดล้อมและคนรอบตัว เลือกสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเติบโต ตอนที่สี่ เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นพลัง ใช้ความกลัวให้เป็นแรงผลักดัน ตอนที่ห้า สร้างพฤติกรรมที่เปลี่ยนชีวิต ลงมือทำ และทำให้การเปลี่ยนแปลงเป็นนิสัยของคุณ คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองแล้วหรือยัง อย่าปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เป็นแค่ความรู้ ให้มันกลายเป็นการกระทำในชีวิตของคุณ ฉันอยากรู้ ตอนนี้คุณได้รับอะไรจากบทเรียนทั้งห้าตอนนี้ อะไรคือสิ่งที่คุณจะเริ่มทำทันที แชร์ความคิดของคุณมาเลย แล้วเราจะไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน